ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะที่สำคัญก็คือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับผมจะเป็นต้นเสียงให้นะครับในการโห่นะ ถ้าพร้อมก็บอก ในการนี้นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ องค์ต้นกฐินปฐมกฐินของเรานะครับคุณแม่สุวรรณีพลายแก้ว คุณกนกพรจารุสันตินะครับ จารุสันติสวัสดิ์นะครับแล้วก็ที่ไม่ได้เอ่ยนามในตอนนี้หลายๆท่าน ขอให้ทุกๆท่านนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ค่อยๆเดินนะครับเพราะว่าในการนี้เรามีผู้สูงอายุ นะครับเรามีผู้สูงอายุมาด้วย บางท่านไม่มีลูกหลานมาดูด้วย ครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป
ทยอยกันนะครับ เดินไปนิดก็ถึงอุโบสถแล้วนะครับจะไม่ใส่รองเท้า ก็ได้นะครับนะพอเสร็จพิธีวนรอบอุโบสถแล้วเราก็จะมากลับมาที่ศาลาอุดมธรรมสภาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่ ครับ ครับ ท่านใดที่เก็บหูฟังสีขาว อยู่หน้าพิธีได้นะครับมาคืน ที่ผมก็ได้ครับมาเอามาคืนที่ผมก็ได้นะครับบางท่านอาจจะเก็บไปโดยที่ มันไม่มีคนดูแลท่านจะเอาเก็บไปให้นะครับก็เอามาคืนผมก็ได้ครับมีเจ้าของประชาสัมพันธ์และที่สำคัญก็คือรองเท้านะครับอย่างที่ท่านพิธีกรเมื่อกี้บอกประกาศไปนะครับประชาสัมพันธ์ไปท่านไม่ต้องนำรองเท้าไปก็ได้นะครับเดี๋ยวเดินเข้ามาปุ๊บสุดท้ายเราก็จะมากลับมาที่เดิมเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันไปนะครับค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินนะ